รู้หรือไม่ว่าการออกกำลังกายที่ง่าย สะดวกและปลอดภัยที่สุดคือ การเดินนั่นเอง การเดินเพียงวันละ สอง กิโลเมตร อาจดูเหมือนน้อยแต่ผลดีที่ได้นั้นมากมายเกินคาดเลยล่ะครับ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่ง และสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงาน หรือผู้สูงอายุ การเดินสม่ำเสมอจะช่วยส่งเสริมสุขภาพของคุณได้หลายด้าน ประโยชน์ของการเดินวันละ สอง กิโลเมตร มีดังนี้ หนึ่ง การเดินเป็นการเผาผลาญพลังงาน ช่วยลดไขมันส่วนเกินโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องได้ดีมากวิธีหนึ่ง สอง การเดินเป็นตัวช่วยที่ดีในการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม สาม การเดินช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูง สี่ การเดินช่วยให้กระดูกและข้อต่อแข็งแรงลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน ห้า การเดินช่วยเพิ่มระดับสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดและนอนหลับสบายขึ้น หก การเดินช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนที่เข้าสู่ร่างกาย ทำให้ระบบหายใจทำงานได้ดีขึ้น เจ็ด การเดินช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อส่วนล่าง เช่นกล้ามเนื้อขาและก้น แปด การเดินในที่โล่งแจ้งช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เก้า การเดินเป็นประจำช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง และลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ สิบ การเดินเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ง่ายและปลอดภัย ที่สำคัญประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณมากที่สุดอีกต่างหาก มาเดินออกกำลังกายกันทุกวันด้วยกันนะครับ